เฮ้ยซูมยังไงอะถามเลยดิอยากรู้
อันนี้หยุดแล้วมัน ไม่ได้ ชักอีกชักเนี่ยเนี่ยนะทำให้ชักเนี่ยเลยถึงจะได้
มันต้องเขียนใช่เหรอ
นี่มันคือโกนะ กลม ไอ้ตรงนี้เรียกว่า นี่เขาเรียกว่า ไอ้นี่
นอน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 นี่ใครก็ได้นอนนี่ ตาตาใส่หัวกูแล้วก่อน
เฮ้ยไม่หญิงไง
เนี่ย
เฮ้ยวันนี้เราไปกินข้าวมาเรียนไหม จบนะ
ไม่ได้เขียน
จานว่าอะไร
เออมีคนเดินหลังห้องคนนี้
เฮ้ยเนี่ย
เออ
เอ้า เฮ้ย
ไปเรียนแล้วเว้ยน่ารำคาญน่าเบื่อสอนอะไรไม่รู้อะ
เออนี่มัน
มันไม่ขาดแต่มันไม่ สาม
มันพุ่งแปลก
สองสองสาม
เฮ้ยไม่เรียนแล้วเว้ยขอเบื่อหน้า
สองสาม
เฮ้ยไม่เรียนแล้วเว้ยน่าเบื่อสอนอะไรไม่รู้เรื่อง
สามไป
อย่าทำลูกศรไปพ่อแม่
เหมือนบ้านแล้วเขาจะตบเองแล้วมุกก็
เฮ้ยเมื่อไหร่เออ มาดิขนุน
เฮ้ยมันมันไม่โดนอ่ะเอาให้โดนดิ
อ่ะ
เอาให้โดน
เอาใหม่
เล่นจริงเจ็บจริงจำไว้มุก
ไม่ต้องเจ็บดีแหละมันโดนอ่ะ
ฮะ เฮ้ย
เย็นอ่ะ
เอาใหม่อ่ะเอาใหม่ อุ้ย นี่เหรอ มุกเดินเบาๆช้าๆไม่ต้องก้มมาก
มุกคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
ดึงแรง
ดึงแล้วฟาดเลยต้องดึง
กลัวโดนหัวมุกว่ะไม่ต้อง
มันมันไม่น่าจะเจ็บนะ
หันหน้าไป ไอ้เหี้ยหลอกแน่
มามาใส่น้องดิ แป๊บนึงเนี่ย
ขนุนถ้าขนุนไม่อยากให้ปืนโดนหัวมุกขนุนก็ใช้แถวแถวข้อศอกดิแล้วก็
ตกไหม
มันไม่โดนจริงหรอก
ไหนไหน
อันนี้อย่างเงี้ย
นี่ก็ไม่โดน
มามามา
เฮ้ยขอโทษมุก
ให้มุกกอดพ่อแล้วแม่เดินตบดีกว่าไหม
อ่า ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาเนี่ยต้องเป็นผู้ดีหน่อยหรือว่าแนนผลักมุกแล้วก็เนี่ยว่าถ้าหนูไม่เดินเข้ามาแล้วตบพร้อมกันเลย
เออ
พอ
อ๋อ
ใจพัดพอดี
มาอย่าบังสิ
ลองดูลองดูก่อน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 ไม่เกลียดหรอก
นี่ไง แม่แม่ก็เกียร์
เข้ามาก่อน
รำคาญ
อ๋อเหรอ
อะดูดิดูนี่ดิ
คือมันมาแค่มือใช่ป่ะ
ขนุนดูยังไงอะ
ตบมุกไม่ทันเลย
อันนี้นี่จุดนี้
หักออกมา
อ่ะ
อ๋อ display แปลว่าแบบดู
แล้วก็ใช้พัดฟาดอืมแล้วก็ใช้พัดฟาดก่อน
โอ้ย
ขนุน
เฮ้ยทำไมมันยังพุมัน
ขนุน ยังไงอ่ะที่ลงทุนจริงๆเนี่ยก็มันต้องถ่ายมุกถ่ายขนุนถ่ายแนนไปด้วยอ่ะอันนี้ไม่คือจริงๆอ่ะมุกยังไม่ต้องล้มเขาผลักมุกออกแล้วเขาตบก่อนมุกค่อยล้ม
เอาเฮ้ยไม่หยุดอะ
เฮ้ยมันเผลอออกมา
ยิงเลยยิงเลยยิงยิงดิเอาไม่ยิง ไม่เห็นปืนเลย
โอ้ย
เร็วๆเลย
จบยัง
จบจบ
อยากให้คานเร็วๆอ่ะคานเร็วๆไหมล่ะ
เดี๋ยวไป
อ้าม
หนึ่งสอง แขนก็แขน
Eras. And I got sweet tooth for lollipops. Rolly goth, I look good. These stripes will strip you down. I got no mercy for
ถ่ายฉากอะไรสักฉากดิ
สรุปสรุปมันเป็นหนังผี
ก็เลยมันมีสูงขึ้นเดี๋ยวก็ค่อยทำ
สรุปมันเป็นหนังผีใช่ไหม
ตกลงที่ใครทำเนี่ย
มันจะครบป่ะเดี๋ยวเราช่วยกันทำตอนนี้ได้ไหม
ตัดต่อ มีอะไรที่ยังไง มันไม่มีเมมส่งเข้าไปเลยเลย
เฮ้ยมันเป็นยังไง
หืม
โน้ตบุ๊กเขาก็ต่อไม่ได้
แล้วถ้าไอ้
มีตัวต่อโน้ตบุ๊กปะล่ะ
เมม
เมมมันใหญ่ๆอ่ะอันใหญ่ๆ
ใช่อันใหญ่ๆได้ถอดเป็นอันเล็กได้
ถ้าถอดเป็นอันเล็กอะไม่ได้ ได้เหรออ๋อใส่โทรศัพท์มาก็เสียโทรศัพท์มีสองดิ
ได้ เออโอเคทำตอนนี้เลย
เครื่องอะไรอ่ะ เฮ้ยปล่อยเป็นเพลงสุดท้ายแล้วเจ็บเอา จบแล้วไง
I know you know those wings inside of you. I know you know they do get naughty too. Before I go, there's something I wanna say. You're sleepy anarchy. Wake up.